Kids Story Channel.
จระเข้แสนดีกับลิงน้อยเพื่อนสนิท การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่มีแม่น้ำไหลผ่านมีจระเข้ตัวหนึ่งชื่อว่าจอมทัพเขาเป็นจระเข้ที่แข็งแรงและมีพละกำลังมากแต่เขาก็มีใจอ่อนโยนและชอบช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ในป่า ในป่าเดียวกันนั้นมีลิงน้อยชื่อว่ามะลิมะลิเป็นลิงที่ฉลาดและขี้เล่นแต่เธอก็มีความรักและเอาใจใส่ต่อเพื่อนๆของเธอเช่นกันวันหนึ่งมะลิกำลังเล่นอยู่บนต้นไม้ใกล้แม่เธอเห็นผลไม้สุกงอมอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำและอยากจะเก็บมันมาก แต่แม่น้ำลึกและกว้างมะลิไม่สามารถว่ายข้ามไปได้เธอรู้สึกท้อแท้และคิดว่าเธอคงไม่มีทางได้กินผลไม้อันหอมหวานนั้นขณะเดียวกันจอมทัพที่กำลังว่ายน้ำหาอาหารอยู่ในแม่น้ำก็เห็นมะลิที่กำลังนั่งเศร้าอยู่บนต้นไม้ จอมทัพถามมะลิว่าทำไมเจ้าถึงดูเศร้าแบบนี้ล่ะมะลิมะลิตอบว่าฉันเห็นผลไม้สุกงอมอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำแต่ว่ายน้ำข้ามไปไม่ได้ ฉันอยากกินผลไม้นั้นมากเลย จอมทัพฟังแล้วก็ยิ้มไม่ต้องห่วงมะลิฉันจะช่วยเจ้าเองขึ้นมาบนหลังฉันแล้วฉันจะพาเจ้าข้ามแม่น้ำไปมะลิรู้สึกดีใจมากและรีบขึ้นไปบนหลังของจอมทัพจอมทัพว่ายน้ำอย่างระมัดระวังและพามะลิไปยังฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำมะลิสามารถเก็บผลไม้สุกงอมได้ตามที่เธอต้องการ เมื่อกลับมาถึงฝั่งเดิมมะลิรู้สึกขอบคุณจอมทัพมากขอบใจมากนะจอมทัพถ้าไม่มีเจ้าฉันคงไม่ได้กินผลไม้หอมหวานนี้จอมทัพยิ้มและตอบว่าไม่เป็นไรหรอกมะลิเพื่อนต้องช่วยเพื่อน เจ้ามีความสุขฉันก็ดีใจแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามะลิและจอมทัพกลายเป็นเพื่อนสนิทกันพวกเขาช่วยเหลือกันและกันในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าและความสัมพันธ์อันดีก็ทำให้ทั้งสองมีชีวิตที่มีความสุขและเต็มไปด้วยมิตรภาพที่แท้จริง และนี่คือจุดจบของนิทานเรื่องจระเข้กับลิงที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือและ การเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
Kids Story Channel.